พูดถึงวันนี้หน่อยครับ มีโอกาสได้กลับมา TBFA ซึ่งเคยเป็นที่ที่อาร์มเคยมาฝึกที่นี่ด้วยเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นอีกสนามหนึ่งหรือเป็นเป็นอีกที่หนึ่งที่ที่ที่สร้างผมขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาที่นี่ครับ
ครับ เป็นไงฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ โอ้โห กับฤดูกาลที่ผ่านมา
ก็อยากจะขอบคุณนะครับแฟนบอลทุกๆคนอะไรเงี้ยที่ให้กำลังใจอะไรเงี้ยก็ รู้ว่าแบบแฟนบอลก็เชียร์กัน มาเหนื่อยตลอดทั้งฤดูกาลอะไรเงี้ยพวกเราก็ได้มีรางวัล หรือเป็นเป็นเป็นผลตอบแทนที่ดีให้ให้ให้กับแฟนบอล ก็ก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ขอมอบถ้วยรางวัลนี้ให้กับแฟนๆบอลทุกคนครับ
เห็นว่าอาร์มเองก็มาผ่านตรงนี้แล้วก็เกือบได้เป็นช้างจูเนียร์ด้วยเป็นไงบ้าง
อืมก็ช่วงช่วงช่วงระยะเวลานั้นก็น่าจะเป็นเหมือน อ่าที่ผมได้ก้าวเข้ามาในในในกรุงเทพครั้งแรกอะไรเงี้ยที่เรามาจากต่างจังหวัดแล้วก็เหมือนเราก็ได้มาเล่นบอลโรงเรียนที่ปทุมคงคาอะไรเงี้ยก็ ทีนี้ก็ได้รู้จักกับเพื่อนที่โรงเรียนปทุมคงคาอะไรเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสรู้จักเพื่อนคนนั้นแล้วก็เหมือนเขาก็แนะนำแล้วก็เหมือนผมได้มาอาศัยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ที่กรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยก่อนตอนตอนตอนเรียนหนังสือแล้วก็ได้มีโอกาสมาซ้อมที่นี่แล้วก็เกือบเกือบที่จะได้ขึ้นมา
ครับ
ซ้อมกับช้างจูเนียร์อะไรเงี้ยครับก็แต่ก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้มีโอกาสได้มาฝึกซ้อมที่นี่แล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่ที่สร้างผมขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ทุกๆที่ที่ผมผ่านมาอะไรเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปเยี่ยมที่ที่นั้น
อยากฝากเอ่อส่งกำลังใจส่งแรงบันดาลใจให้น้องๆที่นี่หน่อยครับ
ครับก็วันนี้ก็ดีใจมากแล้วก็สนุกมากกับกับเด็กๆหลายๆกลุ่มที่ที่เราได้มา ร่วมสนุกด้วยแล้วก็เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็ วันนี้ก็ก็เห็นน้องๆทุกๆคนที่มาที่นี่อะไรเงี้ยเขาก็มีความตั้งใจแล้วก็เหมือน ได้มาสนุก enjoy กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะพัฒนาเด็กในเยาวชนของของของไทยเราเพื่อที่จะให้ก้าวไปสู่ฟุตบอลอาชีพอะไรเงี้ยก็อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆครับก็อยากให้ทุกๆคนหรือใครที่ตั้งใจอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยก็ อยากจะให้มาร่วมเรียนหรือร่วมสมัครฝึกซ้อมกันได้ที่นี่อะไรเงี้ยครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยอะไรเงี้ยเชิญชวนครับเชิญชวนทุกๆคนอะไรเงี้ยก็เป็น academy ที่ดีที่ที่ที่เราได้มาร่วมสนุกหรือร่วมฝึกซ้อมกันครับ
ขอบคุณครับอาร์มขอบคุณมากครับ